สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับพวกเราสองคนนะคะ ปูกจพรค่ะ พนักงานขายคูโบต้านครปฐมค่ะ
น็อตนะครับธีรเดชรักดีนะครับบริษัทคูโบต้านครปฐมครับ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนนะคะ จะมาแนะนำรถแทรกเตอร์นะคะ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง พร้อมอุปกรณ์นะคะ ริปเปอร์ไถระเบิดดินดานค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในส่วนของเรื่องรถและอุปกรณ์จะเป็นยังไงครับผมไปเลยครับ
ไปเลยค่ะ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะคะ สี่สูบใช่ไหมคะเป็นเทอร์โบด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
ขนาดเท่าไหร่นะคะพี่น็อต
ใช่ครับ ขนาด สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ซีซี นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับมีการรองรับนะครับน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้นะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเหมาะกับการใช้งานน้ำมัน บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่ นะครับ แล้วก็พรีเมียมนะครับผม
สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ
ใช่ครับสะดวกสบายแล้วใช่ครับผม
ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของคลัตช์นะคะ คลัตช์รุ่นนี้นะคะ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นคลัตช์คู่อ่าหรือว่าสองชั้นนะคะ
ใช่ครับ
เป็นแบบชนิดแห้งนะคะ
ซึ่งจะแยกการทำงานอิสระจากกันนะครับนะครับก็คือการแยกการทำงานระหว่างรถนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ พี ที โอ นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเหมาะกับการใช้งานไร่นะครับ หรือการช็อปหญ้าเนเปียหรืออัดฟางนั่นเองนะครับผม
ค่ะรุ่นนี้นะคะตัว พี ที โอ นะคะ ยังมีให้เลือกอยู่ สอง สองรอบการทำงานนะคะ
สองรอบความเร็ว
อยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบ
ใช่ครับ
และก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ
ซึ่งนะครับรอบการทำงานที่ ห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยก็จะเหมาะกับการใช้นะครับโรตารี่นะครับ ส่วนในเรื่องของ
ค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบนะครับต่อนาทีก็จะเหมาะกับการใช้งานช็อปหญ้าเนเปียนะครับหรือการฉีดยานั่นเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะเลย
และต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ Draft Control นะคะซึ่งรุ่นนี้นะคะมี
ใช่ครับผม
Draft Control ใช่ไหมคะพี่น็อต
ใช่ครับรุ่นนี้นะครับมี Draft Control นะครับ
ความพิเศษเป็นยังไงคะ
ก็ Draft Control นะครับจะช่วย safety ตัวรถนะครับและอุปกรณ์นะครับผมในกรณีนะครับที่เราไปทำงานในพื้นที่ภูเขานะครับหรือในพื้นที่ที่มีหินนะครับหรือตอไม้ใต้ดินนะครับตัวนี้นะครับก็จะช่วย
ค่ะ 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 ค่ะ
safety ได้นะครับเมื่อเวลาเราไถนะครับไถไปเจอหินหรือตอไม้ใต้ดินนะครับอุปกรณ์นะครับจะยกหลบหินนะครับหรือตอไม้ใต้ดินเนี่ยอัตโนมัตินะครับผม
โอ้สะดวกสบายมาก
แล้วลงที่ความลึกเท่าเดิมนะครับทำให้เราไม่ต้องคอยเลี้ยงหางนะครับหรืออุปกรณ์นั่นเองนะครับก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะ หลังคารุ่นนี้นะคะ ก็เป็นหลังคานิรภัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับหลังคารุ่นนี้จะเป็นหลังคานิรภัย
จะช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็จะช่วยในเรื่องของพื้นที่นะครับถ้าเราไปในการทำงานในพื้นที่ลาดชันนะครับเมื่อรถนะครับเกิดการพลิกคว่ำนะครับหลังคาตัวนี้นะครับจะ
ค่ะ ค่ะ
save นะครับผู้ขับขี่นะครับทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยไม่เกิดอันตรายนะครับไม่เกิดการอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตนะครับหรือบาดเจ็บนะครับเพียงแค่ผู้ขับขี่นะครับต้องคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับเมื่อรถคว่ำนะครับหรือรถล้มเนี่ยหลังคาจะไม่ยุบนะครับจะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยปลอดภัยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ แข็งแรงทนทานมากเลยนะคะ
ใช่ครับแข็งแรงทนทานครับผม
ยางรุ่นนี้นะคะ จะมีความหนาของผ้าใบถึง
ใช่
สิบสอง ชั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับก็ที่นะครับรถรุ่นนี้นะครับทำยางนะครับให้มีผ้าใบหนาถึงสิบสองชั้นเนี่ยเพื่อให้เหมาะกับการนะครับรองรับนะครับรถนะครับ
ค่ะ น้ำหนักนะคะ
ที่มีน้ำหนักมากนะครับแล้วก็
อ๋อค่ะ
ช่วยรองรับนะครับแรงฉุดลากของรถนะครับที่มีมากเช่นกันนะครับเพราะว่าถ้ายิ่งรถมีแรงฉุดลากมากยิ่งขึ้นนะครับดอกยางก็จะสึกหรอไวนะครับแต่ตัวนี้ทำมาเพื่อรองรับแรงฉุดลากนะครับทำให้ยางสึกหรอได้ช้าลงนะครับผม
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนของน้ำหนักรถ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะคะ รุ่นนี้มีขนาดถึง สองจุดแปด ตัน เหมาะกับงานอะไรบ้างคะพี่น็อต
เหมาะกับงานไร่นะครับที่ต้องใช้แรงฉุดลากเยอะๆนะครับผมก็เมื่อรถนะครับมีน้ำหนักดีนะครับจะทำให้รถนะครับไม่เกิดการล้อฟรีนะครับทำให้รถนะครับสามารถลากนะครับหรือไถได้ลึกยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับหรือเช่นการไถริปเปอร์ระเบิดดินดานนะครับที่ต้องมีการไถแล้วก็แรงฉุดลากเยอะๆนั่นเองนะครับผม
ค่ะ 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 ต่อไปนะคะจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ
ใช่ครับ
ริปเปอร์ไถระเบิดดินดานนะคะ
ใช่ครับผม
ตัวนี้นะคะใช้งานยังไงบ้างคะพี่น็อต
ก็จะใช้ในกรณีที่นะครับดินนะครับเป็นดินดานนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับดินนะครับไม่อุ้มน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในกรณีที่เราปลูกอ้อยนะครับหลายๆปีต่อกันนะครับดินนะครับจะเกิดเป็นดินดานนะครับเพราะว่า
อ๋อค่ะ
รถนะครับจะเกิดการเข้าไปย่ำในพื้นที่มากๆนะครับทำให้ดินแข็ง
ค่ะ
และดินไม่อุ้มซับน้ำนะครับทำให้พืชนะครับไม่เจริญเติบโต นะครับผม
ค่ะ ก็แล้วรุ่นนี้เหมาะกับรถรุ่นอะไรบ้างคะ
ก็ ripper รุ่นนี้นะครับก็จะเหมาะกับรถไถนะครับที่มีขนาด ห้าสิบเจ็ด แรงม้าขึ้นไปนะครับจนไปถึง เก้าสิบห้า แรงม้าเลยนะครับผม
ค่ะ วิธีการใช้งานของมันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็การใช้งานนะครับในการไถนะครับเราก็จะไถนะครับสับวางแนวกันนะครับแล้วก็เมื่อเราไถจนสุดแปลงนะครับให้เราไถขวางนะครับซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับจะทำให้นะครับดินนะครับแตกตัวได้ดีนะครับแล้วก็เมื่อดินแตกตัวได้ดีเนี่ยจะทำให้น้ำนะครับสามารถเข้าไปแทรกซึมนะครับทุกพื้นที่ดินนะครับทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม
และนี่เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะคะ ที่เป็นตัวช่วยได้ดีสำหรับเกษตรกรเลยนะคะ
ใช่ครับผม ครับนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราได้เห็นถึงการทำงานรวมถึงของข้อมูลนะครับรถและอุปกรณ์กันไปแล้วนะครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถหรืออุปกรณ์ชนิดไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ไหนครับพี่ปู
ติดต่อได้ที่ปูเลยนะคะ กฎจพรค่ะ ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า ห้า สาม นะคะหรือที่
ครับ
ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากให้เรารีวิวผลิตภัณฑ์ หรืออุปกรณ์ตัวไหนก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ